วันนี้เราได้ข่าวมาจากสายของเราที่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน ข้อมูลภายในคือมันมีอาวุธปืน เพราะฉะนั้นแล้วการปฏิบัติขอให้ทุกคนรอบคอบ และการทำงานของเรา เป็นการทำงานวันหยุด ซึ่งมันเป็นวันหยุดก็คือ เป็นวันเด็ก
ปล่อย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 
ปล่อยปล่อย ปล่อย
ขับรถแล้วก็ขับสวนเลนครับ
ปล่อยปล่อยปล่อย
ขับสวนเลน
ปล่อยปล่อย
สวนเลนสวนเลนนู่นนู่นนู่นไอ้
ไฟปิด ห้องที่เท่าไหร่3
แปงต้องมองให้เห็นนะ confirm เป้าให้ได้นะพี่จะวิ่งเข้าไป ใช้เวลาประมาณ 10-20 วิอ่ะ
ผมปิดเสียงไว้นะถ้าเกิดมีอะไรผมจะตะโกนนะพี่
อ่า
ครับพี่ผมวิ่ง มาแล้วครับ มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว
นั่งลงนอนไปหลังเอามือไปหลัง
เฮ้ยมีอะไร
โอ้ไม่มีอะไรครับ
อยู่ใช้ดิครับ ชื่ออะไรชื่ออะไร
ไม่มีอะไรครับ
แจ้งเลย
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่อใหม่ครับ
ฮะ
ใหม่ครับ
ชื่อจริง
ชื่อนพดลครับ
นามสกุล
ศรีอินทร์ครับ
อยู่ห้องอะไร
มืออยู่นิ่งมืออยู่นิ่งมืออยู่นิ่ง
นิ่งครับไม่ได้ทำอะไรครับ
จะมานั่ง64ไหม
เคลียร์ห้องก่อนเคลียร์ห้องก่อนให้มันนั่งก่อน
ของหนักอึกเลย
เคลียร์นะ
เคลียร์ โอ้ยมีปืนด้วย
ปืนอะไรเอาออกมา
เอาเรานะปืนเรานะงั้นก็ปืนเรานะ ได้ยินเสียงหล่อๆของน้องไม่ให้เขาเดี๋ยวถอดให้มันบางๆอันนี้มันแน่น
ยิงใครไปแล้วบ้างเนี่ย
ไม่เคยครับ
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะเขาที่แรกเขาก็ชวนคุยชักชวนแล้วเขาบอกว่า มีงานให้ทำชวนไปทำงานที่ต่างประเทศค่ะ เขาเห็นเขาพกปืนมาด้วยก็กลัวค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ
ขอโทษ ที่ผมทำ เพราะถ้า ผมไม่ทำตัวผม ไม่กลัวตาย ญาติพี่น้องผมเดือดร้อน เพราะว่าพูดไว้ว่า ถ้าผมไม่ทำ เขาเอาญาติพี่น้องผมหมด
ใครพูด
พอด
บอส
ใช่ครับ ผมไม่ได้อยากทำ
เรามีลูกไหมเนี่ย
มีครับ
กี่คน
3
แล้ววันนี้วันเด็กไม่คิดจะพาเขาไปเที่ยวเหรอ สามารถพาไปเที่ยวได้ไหม เพราะ แล้วเรารู้ไหมว่าตำรวจ ในทีมที่นั่งอยู่ในห้องนี้ ที่ทำงานวันนี้วันเด็กทุกคนก็มีลูกเหมือนกัน เขาก็ไม่สามารถพาลูกไปเที่ยวได้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะต้องมาตามจับคนอย่างเรา